และอีกหนึ่งพืชสมุนไพรที่มาแรงไม่แพ้ฟ้าทะลายโจร สมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นคือกระชายขาว มีงานวิจัยพบว่าสารสกัดจากกระชายขาวมีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์กระชายขาว เป็นพืชล้มลุก มีเหง้าหรือลำต้นอยู่ใต้ดิน มีลักษณะเรียวยาว อวบน้ำ ตรงกลางเหง้าจะพองคล้ายกระสวย เกาะกลุ่มกันเป็นกระจุก มีสีน้ำตาลหรือน้ำตาลแกมส้ม ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกัน ใบยาวรีรูปไข่ ปลายใบแหลมขนาดใหญ่สีเขียวอ่อน โคนใบเป็นกาบหุ้มซ้อนกัน ออกดอกเป็นช่อที่ยอด ดอกมีสีขาวหรือขาวปนชมพู สภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับการปลูกกระชาย กระชายชอบอากาศร้อนชื้น ควรปลูกในที่กลางแจ้ง กระชายสามารถขึ้นได้ในดินทุกชนิด แต่จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย ดินที่มีการระบายน้ำได้ดีไม่ท่วมขัง ส่วนการเตรียมกล้าพันธุ์กระชายขาวนั้น ควรเลือกกระชายขาวที่ปราศจากโรคและแมลง อายุตั้งแต่ สิบ เดือนขึ้นไป ใช้เหง้าที่มีตาสมบูรณ์ มีตาอย่างน้อย สามถึงห้า ตา
ส่วนการปลูกกระชายขาว ขุดหลุมลึกประมาณ สิบ เซนติเมตร ระยะปลูก สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตร นำเหง้าลงปลูกในหลุม กลบดิน แล้วรดน้ำให้ชุ่ม ควรปลูกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน
การให้ปุ๋ยควรเร่งให้งามตั้งแต่เริ่มปลูก อย่าให้กระชายชะงัก การเจริญเติบโตของลำต้นต้องเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ลำต้นต้องอวบ การให้น้ำ กรณีมีฝนตกทุกวันไม่จำเป็นต้องให้น้ำ ในหน้าแล้งควรให้น้ำ สองถึงสาม วันครั้ง เมื่อกระชายแตกยอดควรให้น้ำในเวลาเย็นเพื่อลดอาการใบไหม้ การเก็บเกี่ยวสามารถเก็บเกี่ยวกระชายขาวได้ตั้งแต่อายุ ห้าถึงหก เดือน ซึ่งช่วงอายุ แปดถึงเก้า เดือนจะให้สารสำคัญสูงที่สุด เก็บเกี่ยวกระชายขาวโดยใช้มือถอนหรือจอบขุด แต่ควรถอนช่วงที่ดินชื้นหรือรดน้ำให้ดินชุ่มก่อนหากดินแห้งเกินไป เพื่อป้องกันการเสียหายของเหง้ากระชายขาว สมุนไพรไทยใกล้ตัวชนิดนี้มีประโยชน์ไม่ใช่เล่นๆเลยใช่ไหมล่ะ สมุนไพรก็ควรใช้อย่างพอดี เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด